ใช่ไหม
รามินมาหา
โอ้โห พี่รามิน
มาทำไมก็ไม่รู้
อาทิตยา
ไล่ออกจากบ้านไปเลยไป
อ๋อ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะพี่รามิน
โอ้โหแม่ คนเรามันเป็นเนื้อคู่กันนะนะแต่งชุดสีเดียวกันเปียบเลย
โอ้ย ตาบอดสี
บอดสีแล้วเว้ย คนดีหรือเปล่า
อาทิตยา ไม่ไม่เอาวันนี้
เออเดี๋ยวนี้เนื้อคู่
โอ้อาทิตยา
เออ พี่รามิน
ฮะ
พี่มีอะไรเหรอจ๊ะมาหาฉันถึงบ้านเชียวฮะ
เอาพี่นะมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดี
พี่นะไปทำศึกกับองค์กษัตริย์เดมังยีมาแล้วพี่ได้รับชัยชนะกลับมา
ใช่ไหม
องค์เดมังยีนะประทานยศถาบรรดาศักดิ์ให้พี่ พี่เลยตั้งใจว่า พี่ก็อายุเยอะแล้วนะ ก็อยากจะมีมีแฟนสักคนหนึ่ง คือว่าเลยตั้งใจจะมาขออาทิตยาจะมาขออาทิตยาแต่งงาน
เฮ้ย
จะมาขอฉันแต่งงาน
เออจริงนะเนี่ยจริงใจเลยเนี่ยคือพี่ตั้งใจว่าถ้าพี่ขอได้ปุ๊บพี่ก็จะไปตามเท่าแก่ฝั่งพี่มาสู่ขออาทิตยาเลย
อืม
พอขอเสร็จปุ๊บพี่ก็จะลาออกจากราชการ
อ้าว
แล้วพี่นะเก็บเงินไว้ได้ก้อนหนึ่ง พี่นะตั้งใจว่าเราสองคนเนี่ย ไปลงทุนกิจการเล็กๆอยู่ด้วยกันสองคนแบบ พี่นะตั้งใจแล้วทำอะไรก็ได้ที่อยู่ด้วยกันสองคนน่ะขายขนมครกก็ได้อะ
เฮ้ยขายขนมครก
เออกิจการเน็ตรุ่งนะ
โอ้พี่รามินคือฉันทำไม่เป็นหรอกจ้ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวพี่ทำให้หมดเลยแค่เป็นคนเก็บตังค์ให้พี่พี่เนี่ยจะเป็นคนลงทุนเอง แต่ว่ามันมีข้อแม้นะพี่ต้องเป็นคนหยอดเองด้วย
หยอดหยอดอะไรอะพี่
เออ
เออก็หยอดให้กากไง
อะไรอะ
อะไรอะพี่
เอาก็จะได้อยากให้กอดไง เกี่ยวปะล่ะ
คิดนานไหมเนี่ย
เอา
เออพี่รามิน
ทำไมอ่ะ
คือว่าพี่ใจเย็นๆก่อนนะ
จะเย็นอะไรไม่เย็นแล้วร้อน
อาทิตยาไม่เถียงพี่หรอกนะ
เออ
เบื้องบนเขาลิขิตเอาไว้ ผู้หญิงต้องเกิดมาคู่กับผู้ชาย
ถูก
แต่ว่าตอนนี้อาทิตยายังไม่พร้อมนะจ๊ะ
เอ้า อะไรยังไม่พร้อมโหโตขนาดนี้แล้วยังไม่พร้อมอีก
เออคือเอาแบบนี้นะคือถ้าวันไหน
เนี่ย
ที่อาทิตยามีความรัก
แต่คิดจริงนะเนี่ย
มีคนรักวันใด อาทิตยาจะบอกพี่รามินเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
นี่นี่ เฮ้ยถ้ามีความรักจะบอกพี่เป็นคนแรก
ใช่จ้ะพี่
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงสิจ๊ะ
มีคนรักจะบอกพี่คนแรก
จ้ะ
แต่พี่จะรอนะรู้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่รามิน
อะไรล่ะ
วันนี้เนี่ยมันเป็นขึ้นโฟจ้าไงพี่
นั่นน่ะสิพี่พี่ดูสิน่ะกี่โมงแล้วน่ะ
กี่โมงอ่ะ
นี่มันเก้าโมงเช้าแล้วนะพี่
จริงด้วย
เก้าโมง
เออ
ตรงเลยเหรอเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน
พี่รีบไปเลยนะ โชคดีนะจ๊ะ
พี่ทำไมพูดแบบนั้นล่ะฮะ
แล้วจะพูดยังไงเรา
ย้อนกลับมาทางด้าน
ก็ต้องรักษาน้ำใจกันหน่อยสิ
สุริยอ
เหรอ อาทิตยา
เดี๋ยวพี่รามินก็คงจะลืมนะ
ไม่รู้ว่ารออยู่หรือเปล่า
ทำไมถึงไม่ชอบ
โอกาสดีๆแบบนี้นะหาได้ยากองค์เดมังยีน่ะพระองค์ท่านใจดีให้ทหารทุกคนพักได้ถึงสิบห้าวัน
ใช่
เชสุรินยอน่ะก็เลยขอลามาสิบห้าวันเลย้
โอ อายุสิบห้าวันครบเลยอะ
เพราะว่าเสียงเป็นไร
ฮะ
เสียงแห้งเหรอ
ยังไง
เดี๋ยวเข้าไปหาทิตยาเลยเชื่อสิว่าทิตยาน่ะก็ต้องรอเชสุรินยออยู่
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เหมือนกัน
อืม
โอ้แต่รอนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาน่ะ
ใช่นะสิป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เลย
ใช่คิดถึงแฟน
อาทิตยา พี่กลับมาแล้วอาทิตยา
พี่สุรินยา
รอพี่อยู่หรือเปล่า
ตัวจริงปะเนี่ย
ใช่
พี่สุรินยา
อะไรกูไม่รู้จักมึง
ตัวจริงสิ
เอาเป็นแฟนกัน
มึงเป็นใครเออ เออกูไม่รู้จักมึง
โอ้ย
พี่เป็นยังไงบ้างได้รับอันตรายตรงไหนหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่า
พี่ไม่เป็นอะไรเลยอาทิตยาดูสิของดีเต็มคอขนาดนี้
นี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไร
อายุเท่าไหร่แล้ว
จะเต็มสิบแปดแล้ว
จะเต็มสิบแปดห้อยขนาดนี้แล้วคิดดูดิสามสิบจะห้อยยันไหนอะ ของขลัง
ตอนนี้กำลังเลี่ยมลูกนิมิตอยู่
เออ
อาทิตยา
ว่ายังไงจ๊ะ
คงจะคิดเอาลูกนิมิตมาห้อยเหรอวะ
ไม่ต้องเดินกันแล้วล่ะ อาทิตยาฟังพี่นะ ตอนนี้นะพี่ได้รับชัยชนะองค์กษัตริย์เดมังยีนะพระองค์บอกกับทหารทุกคนไว้ว่าใครอยากจะลาจะอนุญาตให้ลาได้สิบห้าวันพี่นะเห็นโอกาสดีๆแบบนี้นะมันหายากพี่ก็เลยขอลามาสิบห้าวันเลย อาทิตยา
ลามาตั้งสิบห้าวัน
ก็ใช่ไง
ลามาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะฮะ
เอ้า อาทิตยาลืมไปแล้วเหรอที่เราคุยกันเอาไว้พี่ยังจำได้นะที่พี่สัญญากับอาทิตยาเอาไว้ พี่เห็นว่ามีโอกาสพี่ก็เลยจะกลับมาทำตามสัญญาไงอาทิตยา
พี่พูดจริงๆนะ นี่ทำตามสัญญา แสดงว่าพี่ ยังไม่ลืมสัญญาของเราใช่ไหม
พี่ไม่เคยลืมหรอกอาทิตยาพี่น่ะยังนึกถึงอยู่ตลอดแต่ว่าตอนนี้น่ะมันใกล้จะเป็นจริงแล้วนะพี่ก็เลยไปหาแม่อาทิตยาไปสู่ขอพี่ถามว่าเขาจะว่าอะไรหรือเปล่าแต่โชคดีนะที่แม่ของอาทิตยาเขาบอกมาว่า สามวันให้พี่ยกขันหมากมาสู่ขออาทิตยาแต่งงานได้เลย
พี่พูดจริงๆนะพี่สุรินยอ
พูดจริงจ้ะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวให้พี่ได้เลยนะอาทิตยา
ฉันจะได้แต่งงานแล้วเหรอเนี่ยดีใจจังเลยดีใจไหม
ก็ดีใจนะเป็นคนเงียบๆ